ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะมาแนะนำ our new members นะคะ เป็น new member ใหม่ของ family เรานะคะ น้องชื่อว่า ผมชื่อ
คาวิ
Calvin นะคะ C A L V I N Calvin and Klein นะคะ แบรนด์แบบชื่อเหมือนแบรนด์น้ำหอมเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ผมอายุ เก้า เดือนนะคะ เดือนหน้าเป็นวันเกิดผมแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าน้องนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็บสั้นมาก เพราะว่าอะไรรู้ปะเขาตัดมาดี <laughs> น้องเพิ่งมาได้วันนี้เท่าไหร่นะนี่สองแล้วเนาะ
วันนี้วันที่
ใช่แต่แต่จริงๆอ่ะน้องยืนสองขาได้นะ
ใช่
น้องไม่จะล้มนะ แต่ว่าน้องชอบแบบ
ได้เองแหละ
แอบแบลแต่ว่า ตอนนี้เริ่มหมดฤทธิ์แล้วนะคะ ดูจากขนน้องนะทุกคน ตรงนี้จะมีความสีกาแฟแบบว่าสีแบบ เออเซนเบอร์นามากเลยนะ อืม สีมีความแบบน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ขนน้องสวยมากนะจ๊ะ ฟันน้องก็สวยมากเลย โชว์ฟันค่ะ นี่มันไม่โชว์ฟัน ฟันสวยมากนะคะ ไปได้ค่ะ ปอมอ่ะมันจะจะอ้วนตรงนี้ตีนี้นะคะ ซึ่งน้องนะคะเป็นปอมเหมือนกันค่ะ แต่น้องเป็นปอมสีปาร์ตี้นะ ซึ่งสีปาร์ตี้เนี่ยมันแตกต่างจากสีทั่วไปอย่างไร นี่ไง คือสีปาร์ตี้มันจะมีความแซมน้ำตาลอะไรอย่างงี้น้ำตาลขาวเนาะ นี่คือสีขาวนะไม่ใช่ไบอันนะ เนื่องจากเขาอยากเป็นเพื่อนด้วย แต่คนนี้ยังไม่อยากเล่นด้วยเท่าไหร่ หยุดค่ะ จะบอกว่าความพิเศษของไบอันคือไบอันเป็นหมาที่มีขนเหมือนไซบีเรียนมาก คือ จะแปรงให้ดูนะคะ คุณหนูลูกหลบไปค่ะ ดูนะคะ แปรงสมมติว่าคุณแปรงปกติแปรงขนปอมมันต้องแปรงขึ้นใช่ไหมคะ แต่คุณไบอันค่ะ เราไม่เห็นเนื้อหนังมังสาเขาเลยค่ะ เราจะต้องกดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ คือขนเขาอะแบบหนามาก คือถ้าเป็นผมคนก็คือโคตรหนานะ หนามากแบบหนาโคตรๆเลยนะ แล้วดูหน้าเวลามันทำอย่างนี้ จุมูไหมล่ะ ดูความจุมูค่ะ เป็นหมาที่น้ำตาไหลบ่อย เป็นหมาขี้ดราม่านะ ดูสิเห็นไหม คือแบบต้องเปลี่ยนอาหารกันเลยทีเดียวเชียว และไบอันนะคะ เป็นหมาฟันหลอค่ะทุกคนดูค่ะ นี่โชว์ไม่โชว์ด้วยนะคะ ฟันหน้าหล่อไม่พอนะคะ ฟันหน้าหล่อทั้งบนและล่าง ทำให้ไบอันนั้น กินเม็ดแตงไม่ได้ ไม่ไม่เคยกินนะคะ ดูค่ะ อืม และนี่นะคะก็คือ มาเน่ไปแล้วนะคะ ก็ ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ